เราจะปล่อยให้ศาสนาพังไปกับเราเหรอ จริงๆถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้ผมเตือนมาสารพัดนะ
เนาะ บางครั้งมันเลยทำให้เราไม่กล้าพูดถึงปัญหาของสงฆ์เพราะเขาบอกว่าเรามีศีลน้อยกว่า พระ คิดยังไงกับเรื่องนี้ครับอาจารย์
เนี่ยไงครับผมต้องเลยชอบวิชาชีพเด็กวัดกับวิชาชีพสัปเหร่อ
อืม อืม
เพราะเป็นวิชาชีพพวกนี้เป็นวิชาชีพเดียวที่ เราไม่ต้องแคร์เรื่องศีลเรื่องธรรมใครศีลสูงกว่ากันละ
อืม อืม
นึกภาพออกไหมพวกมัคคทายกวัดพวกมหาปรริญญาคนแก่วัด
เข้าใจ อืม ครับ
มันไม่มีคำโบราณว่าแก่วัดอะ
เก๋าเกมเก๋าเกมเขาเรียกเก๋าเกม
พอเราไปแก่อยู่ในวัดเนี่ยหลายๆครั้งก็
<laughs> อืม อา
พระก็จะเกรงใจเราแล้วพระก็จะฟังเรา
อืม อืม
ผมยังยืนยันนะบางคนเห็นผมชอบก้าวร้าวใส่พระแต่คนไม่รู้ว่าเฮ้ยเจตนากูดีนะเว้ยและไอ้อย่างเช่นกรรมการมหาเถรสมาคมบางรูปอ่ะกูไปด่าเขาเนี่ยบางคนเขาก็
ครับ อืม จริง อืม
happy กับเรานะ
อืมอืม
เขาบอกว่าเอาก็ถือว่าวิจารณ์ตามหน้าที่โดยสุจริตแต่บางคนเกลียดขี้หน้าผมมีไหมก็มีจริงผมไม่ปฏิเสธ
อืมอืม อาเข้าใจเข้าใจ
กรรมการมหาเถรสมาคมก็ไม่ชอบขี้หน้าผมเลยก็มีแต่ก็ยังมีอีกหลายรูปที่เราเจอกันตามงานเลี้ยงต่างๆหรืองานทำบุญหรือเราไปเป็นพิธีกรเป็นคนอาราธนาศีลในงาน
เข้าใจ ครับ อืม อืม
เราก็ทักทายกราบไหว้ท่านปกติคือแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันน่ะดังนั้นคือสำหรับผม ถ้ามึงคิดว่ามันบาปนะก็ให้บาปอยู่ที่กู
ครับ ครับ
แต่กูขอพูดอ่ะ
อืม
แค่นั้นเองง่ายๆเลยก็คือพูดตรงๆเพราะว่าถ้าเราไม่มีคุณธรรมหรือจริยธรรมบางอย่างพอที่จะไปท้วงติงท่านอ่ะเราจะปล่อยให้ศาสนาพังไปกับเราเหรอ
ครับ